รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
BGFC Fanclub Special on Tour บุรีรัมย์
สวัสดีครับกลับพบกับ BGFC Fanclub Special อีกครั้งนะครับสำหรับเทปวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับเดินทางไปพร้อมกับ Fanclub นะครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัด บุรีรัมย์กันนะครับเพื่อว่าไปชมฟุตบอลนะครับนัด ระหว่างบุรีรัมย์นะครับเปิดบ้านที่ iMobile Stadium นะครับพบกับ BGFC นะครับก็ระหว่างทางครับเราจะมีการแวะเที่ยวนะครับ ตามทางที่เราผ่านไปนะครับก็เอาว่าเดี๋ยวตามผมขึ้นรถนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับบนรถว่าสนุกสนานขนาดไหนนะครับแล้วก็ระหว่างการแวะเที่ยวเนี่ยนะครับแวะที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามกันมานะครับแล้วเดี๋ยว รับรองครับว่าบนรถสนุกแน่นอนครับมีทีเด็ด
เราทีมเดียวกันในหัวใจเราไม่ต่างเราจะอยู่
และตอนนี้ก่อนออกเดินทางนะครับ ก็มาไหว้พระภูมิเจ้าที่เอาฤกษ์เอาชัยในการเดินทางในวันนี้ เพื่อชัยชนะของวันพรุ่งนี้ครับผม
สักเท่าไรแต่ว่าพวกเราไม่หวั่นไหวสู้ตายไม่หมดเวลาเราจะสู้
ก็ BG on Tour นะครับน้องทิศเขาบอกว่าเป็น BG on Tour นะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปยัง ที่หมายก็คือที่บุรีรัมย์นะครับไปนอนที่โรงแรมวงทองนะครับแต่ระหว่างการเดินทางในวันนี้นะครับทีมนี้นะครับก็จะแวะตามจุดต่างๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับโดยจุดแรกที่จะแวะในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะแวะให้ที่บริเวณมวกเหล็กนะครับเพื่อซื้อของ ไว้รับประทานบนรถหรือว่าจะซื้อของฝากติดไม้ติดมือนะครับรวมถึงรับประทานอาหารได้เลยนะครับณตรงนั้นนะครับส่วนในช่วงเช้านี้นะครับเดี๋ยวประมาณ 10 โมงนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเสิร์ฟอาหารให้นะครับ เป็น เดี๋ยวจะมีน้องนะครับเสิร์ฟขนมให้นะครับคนละ1ชุดนะครับก็จะเป็นค็อกเทลกุ้งนะครับกับพายผลไม้นะครับ ก็ รับประทานกันได้ตามอัธยาศัยนะครับในช่วงเช้านี้ 10 โมงนะครับส่วนไวตามิลนะครับเราจะไม่เสิร์ฟให้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดื่มนะครับก็บอกเจ้าหน้าที่คนนี้ได้เลยนะครับน้องทิพย์นะครับ
มีขายใช่ไหม
ไวตามิลนี่คือ ขอเพิ่มได้นะครับใครอยากกินนะครับแต่น้ำเราไม่มีให้นะครับ
เซเว่นขายขวด12แล้วขายขวด10แจกฟรีแจกฟรี ลูกชิ้นสหฟาร์มเป็นไงครับ ลูกชิ้นที่อื่นผสมแป้งครับแต่ของสหฟาร์มแป้งล้วนๆ
โอเคนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้น้องทิพย์นะครับเป็นไกด์พานำทัวร์นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่มวกเหล็กสเต็กเฮาส์นะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับก็เป็นการพัก ทานอาหารนะครับในช่วง กลางวันนะครับ ก็อาจจะเป็นมื้อแรกของหลายๆคนนะครับก็ ที่นี่ครับก็มีทั้งสเต็กนะครับมีทั้งข้าวราดแกงให้กินกันนะครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆ BG ด้วยนะครับถ้าเกิดได้ใช้เส้นทางเส้นนี้ผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้ครับอร่อยจริงๆครับ
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, come to cheer BGBGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, come to cheer BGBGFC.
ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดโนนสูงนะครับ หรือว่าวัด หลวงพ่อโตนั่นเองนะครับ ที่ทางด้านของสรพงษ์ชาตรีนะครับ เป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ ก็ ตรงนี้ครับเดี๋ยว นอกจากหลวงพ่อโตที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ยยังมีการจัดภูมิทัศน์นะครับ สถานที่บริเวณรอบๆต่างๆครับได้สวยงามมากทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาไปชมครับว่าบรรยากาศนะครับภายในวัดแห่งนี้นะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปไหว้หลวงพ่อโตด้วยครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับ BGFC ของเราครับ
ลุยมันเข้าไปไม่มีอะไรต้องหวั่นนี่จะเป็นวันที่เราได้เฮด้วยกันทุกนาที ไม่มีคำว่าท้อ เราคือพลังทะลุทะลวงทุกอย่างเราทีมเดียวกันในหัวใจเราไม่ต่างเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ต่อให้ต้องเหนื่อยหรือต้องล้มสักเท่าไรแต่ว่าพวกเราไม่หวั่นไหวสู้ตายไม่หมดเวลาเราจะสู้ด้วยใจไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเราคือเลือดบีจี เราคือใครพวกเราคือชาวบีจีและแต่ก้าวไม่มีวันถอยสู้ตายสู้สู้เราคือบางกอกกลาสเชียร์บางกอกกลาส FC บีจีโตบีจีโตพวกเราลุยเลยบีจี ท้าไปถึงเท้าส่งไปถึงใจทุกใจไม่มีทีมใดทีมไหนที่เป็นเหมือนเราไม่เคยกลัว ไม่มีคำว่าถอย คือความภูมิใจที่เราสู้ไปด้วยกันชิงเอารางวัลความฝันมาเป็นของเราทุกนาที เราไม่เคยหมดหวัง
ประตูเปิดไม่ได้ใครจะเสีย
พี่โตไม่แกล้งล้มเลยหน้าทิ่มเลย
เร็วครับไม่ไหวแล้ว
จอดเถอะ เป็นอะไรกันครับ เป็นอะไรกันครับเนี่ยเป็นอะไรกันครับ
ปิมไหวปิมตายแล้วปิมตายแล้ว
อย่าไปโดน
ช่วงนี้100 เมตรไม่แพ้ใครครับ
จอดเดี๋ยวนี้พอจอด
ตามต้นไม้เนี่ยไปเยี่ยวเลยตามต้นไม้
เนี่ยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ วัดป่าเนี่ยนะสวรรค์ไหลปากสู่ห้องน้ำ
พอแล้วพอแล้ว
พอจอด
พอเถอะ
แล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มา
พอเถอะพอคุณ
ไปดิไปสองไปสองเดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตู
2 3
เออ
ไหนเดี๋ยว
เร็ว
ตีนไหมเนี่ย
อันนี้ห้องน้ำคนงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอารมณ์เนี้ย
โอ้ดูสี่ห้าคนดู
โอ้โหแกงขี้เมาเลยเอ้ยไม่ใช่
ครับตอนนี้ก็ Fanclub BGFC ของเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สนามของ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับก็ แวะมาดูนักเตะ BG ของเราลงซ้อมนะครับในช่วงเย็นนะครับก่อนที่กลุ่ม Fanclub ของเราจะเดินทางเข้าโรงแรมกันนะครับ ก็ เราบรรดา Fanclub นะครับก็ลงมาให้กำลังใจนักเตะนะครับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับก็คือนักเตะก็อุ่นใจที่มี Fanclub ตามมานะครับ Fanclub เองก็ดีใจที่ได้เห็นนักเตะซ้อมอย่างใกล้ชิดครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวดูบรรยากาศ
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. Whoa, whoa, whoa.